บลิงว่างไหมเอ่ย ถ้าว่างนะคะ ไปช่วยกันโหวตค่ะ ให้กับสาวๆ Blackpink นะคะ แต่ก็อาจจะงงนิดนึงนะคะว่าทำไมถึงไม่มีรายชื่อนะคะของเจนนี่อยู่ในนี้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็น Dabeme Best Dancer ประจำปีค่ะ ก็จะมีฝากฝั่งผู้ชายนะคะ แล้วก็ฝากฝั่งผู้หญิงค่ะ ก็ในรายชื่อที่เขาให้โหวตนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่ามีรายชื่อของพี่ซูนะคะ จีซู ลิซ่า แล้วก็โรเซ่ค่ะ แต่ว่าแอดหาไม่เจอนะคะของเจนนี่นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินนะคะ แต่นี่คือรายชื่อที่ถูกเสนอเข้ามาค่ะ และก็คุณนะคะสามารถโหวตได้แบบไม่จำกัดค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 18 เมษายนค่ะ ก็เรียกว่าไม่จำกัดแต่ต้องไปกดติดตามนะคะ จะเป็น Twitter Instagram หรือว่า Facebook ของเขาก็ได้นะคะ ต้องกดติดตามก่อนค่ะ มันถึงจะมีผลนะคะ แล้วคุณก็สามารถโหวตนะคะ ได้แบบไม่จำกัดนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นอัปเดตคะแนนล่าสุดนะคะ น้องลิซ่านำอยู่นะคะ ตอนนี้ได้สูงถึง 26.3% นะคะ 300,592 โหวตค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยวิกตอเรียนะคะ โมโมะ แล้วก็โรเซ่อยู่ที่อันดับที่ 4 นะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ ถ้าใครว่างและสะดวกนะคะ แอดแนะนำว่าก็ไปช่วยสาวๆโหวตกันได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามจะเป็น IG หรือ Facebook หรือ Twitter ของเขาก่อนนะ แล้วค่อยเข้ามาโหวตค่ะ การโหวตก็ไม่ยากค่ะ ติ๊กถูกที่ชื่อที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็กดโหวตค่ะ ก็มาอัปเดตนะคะสำหรับใครที่สะดวกและอยากโหวตนะคะ ค่ะ ก็ไปโหวตกันแล้วกันนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า